ท่านผู้ชมดูเป็ด เป็ดมาเดินเล่น คือมันมีเป็ดขาวกับเป็ดสีอะไรไม่รู้ นั่นน่ะ โอ้โดนกันลองเลย โดนเลียงนั่นน่ะ <coughs> อ๋ออ๋ออ๋อมันเดินทาง มันเดินไปฝั่งนู้นแล้ว
เออ creator เห็นป่ะนี่ creator creator อีหลาหันหน้าไม่เห็นนะหันกลับมาหาแม่นะ ทุกคน อีบึง ทุกคน อีบึง มันต้องให้คอยไปหับอายุหุ่นพัดเพิ่งน้องค่ะ
และนี่คือเป็ด
ยังดีนะ ยังดีนะขอยบ่มีงานแต่ขอยมีงานฝันเอาปฏิเสธ
แม่
เลยแหละ
โชคดีนะที่ไม่มีเป็ดตัวใดที่โดนเหยียบเพราะว่าเมื่อกี้รถขับรถมา เป็ดมากำลังเดินถนนไปฝั่งนู้นใช่ อ่ะโชคดีรถมันหยุดตั้งรถมัน
ไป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 อยากกินส้มตำไปไปคุณลูกไป
บีดทั้ง รถมัน อ่ะอัดขี่รถทั้งถ่ายแหละ
ไอ้มานั่งหน้าแม่
อ่ะนั่งหน้าแม่เหรอ
นั่งหลัง ไป
โอเค ถ่ายรูป
มันตัวใหญ่เหรอลูกกินเป็นเป็น
นี่เป็ด
กินเก่ง
เราจะบอกลาเป็ดว่าเราจะไปแล้ว บ๊ายบายเป็ด บ๊ายบาย
ห่าน ลูกหาพอแล้วลูก ถือไว้กล้องถือไว้ดีๆเอาบังแขก
อ่ะถ่ายไว้แบบนี้เผื่อเจอนกเยอะ จะได้ถ่ายเร็ว เฮ้ย
ก้มหัวลงเนี่ยลูกแม่บ่เห็นทาง
โอ๊ย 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 จับกล้องยังไงวะเนี่ย โอ๊ย
ที่6ที่7กูโมกูนัดกูไว้คือกัน ที่6ที่7รูดบัตรบ่แม่นมื้ออื่นเอ้ยบ่มื้อฮื้อ ได้2,000อีหลีบ่บึง อ่ะแม่ โอ๊ยอยู่เนาะ โอ๊ยมึง
โอ๊ยลูก
แม่มึง กูตกเลยนั่นน่ะ ตก เนี่ยแห้งน้ำหนักอีนี่เยอะแห้งว่ะ
แม่
เออ
แมว
แม่ม จ้า
เมียวเมียว
ประชุม
เมียวเมียวเมียว เมียว
เดี๋ยวเราแค่เก็บเราแค่กินกันตอนส่ง
เมียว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  เมียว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 
นี่กูถึงว่าทำไมสักกูมีงานนี่ผู้ใดสิมาฮับมึงว่ากูยังคิดอยู่เด้นี่ นี่กูบ่มีงาน
เอ้ ยก็แฟน โอ้ยเราเหมือนแกะเลย
กูคือคิดแม่ยังใช่ว่านี่ก็กูบ่มีงานว่ะ ไปสายไปสาย
เออ บอกย่ามมาหอดบ้านแล้ว
9 โมงเลย แล้วก็จะไปเลยแล้วเราที่เรากลับมา
มาถึง
อะไรมาถึงมาถึงมาถึง
กินก่อนไหม
ก็กินนี่เลย ไป
เออโชคดีที่ไม่มีหลุม
เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาพี่เอา
และแม่ได้พบลำไยของหนูมาไหม แม่พรทำไมหมาตัวนี้รู้สึกมันไม่มีเจ้าของนะพอ
พ่อลูกเราบ่บืน
หมาค่ะไม่รู้ผอมมากขาหักด้วย น่าสงสารอ่ะ ผอมมากเขาไม่ได้ให้อาหารเลยอ่ะ
โอ๊ย
หมาใครอ่ะ ไม่มีใครให้อาหารทั้งผอม แม่ แม่ไม่ต้องไล่หมาเถอะ อุบาทมาบ้าง